สวัสดีครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ สวัสดีช่วงหัวค่ำนะครับของวันที่ 11 นะครับของวันที่ 11 นะครับ มิถุนายน พ.ศ. 2563 นะครับ วันนี้มาพบกันช่วงค่ำหน่อยนะครับ เป็นชุดตู้ control ปั๊มน้ำนะครับรุ่นใหม่ของทางร้านที่ได้พัฒนามาเรื่อยๆนะครับได้รองรับ ระบบไฟ2ระบบนะครับจ่ายร่วมกันเลยนะครับจ่ายร่วมกันเลยจ่าย mix กันเลยนะครับตัวนี้ สำหรับโครงการประปาหมู่บ้านนะครับสำหรับโครงการประปาหมู่บ้าน ตัวนี้ รองรับได้ถึงขนาด2แรงนะครับใช้แผ่นอยู่ประมาณ8แผ่นนะครับใช้แผ่นอยู่ประมาณ8แผ่น แล้วก็เอาไฟบ้านร่วมได้เลยนะครับไฟบ้านจะเข้าด้านขวานะครับ AC Line Input นะครับ AC เส้น line เส้น neutral นะครับโซลาร์เซลล์จ่ายรวมได้เลยนะครับในช่วงที่แดดอ่อน ไฟ ของการไฟฟ้านะครับก็จะเข้ามาเติมนะครับก็อยู่220โวลต์นะครับในช่วงที่แดดแรง แผงโซลาร์เซลล์โวลต์มากกว่านะครับโวลต์ก็จะไหลเบียดการไฟฟ้าออกนะครับเอาแผงโซลาร์เซลล์กระแสของโซลาร์เซลล์เข้ามาเติมแทนนะครับแต่ช่วงที่แดดอ่อนปุ๊บโวลต์ต่ำกว่า220โวลต์ปุ๊บเนี่ย ไฟของการไฟฟ้าก็จะเข้าไปเติมนะครับเป็นการแชร์กระแสกันแต่ว่าที่แดดแรงปุ๊บเนี่ยก็จะไม่เอากระแสของการไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีที่สามารถทำงานได้ตลอดของระบบ ปั๊มน้ำหมู่บ้านนะครับประปาหมู่บ้านนะครับต่างๆใช้กับ submerse ใช้กับปั๊มหอยโข่งนะครับโดยการ แปลง capa นิดนึงนะครับในส่วนของมอเตอร์แต่ถ้าเป็นมอเตอร์3เฟสแท้220โวลต์ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย ในส่วนของปั๊มทั่วไปก็เอากล่องเดิมที่มีกล่อง capa ออกนะครับเอาออกเลยนะครับกล่อง control เดิมเอาออกเลยแล้วก็เอา3สายมาเข้ากับ UVW ได้เลยนะครับ UVW ได้เลยนะครับ มีคลิปการหาขั้วสายให้นะครับไม่ยากครับตรงนี้ท่านสามารถเอาไปต่อเองได้แผงอนุกรมกันหมดเลยนะครับใช้ประมาณ8แผ่นนะครับใช้ประมาณ8แผ่น ตัวนี้เป็นตัว 2.2 kV นะครับสำหรับช่างท่านใดหรือ ท่านที่ต้องการใช้ระบบโซลาร์เซลล์โดยที่มีปั๊มน้ำเดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่ อยากรื้อปั๊มน้ำเดิมขึ้นนะครับตัวนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาของท่านได้นะครับตัวนี้มีปุ่มมี on off ได้เลยนะครับอยู่ที่หน้าตู้เลยนะครับ ตัวนี้สะดวกสบายครับปล่อยไฟร่วมกันเลยนะครับปล่อยไฟไม่ต้องคอยสลับนะครับตัวนี้ไม่ต้องคอยสลับปล่อยร่วมกันเลยนะครับทั้ง AC ทั้ง DC นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์และแผงการไฟฟ้านะครับอันนี้ผมทดลองกับมอเตอร์ตัวนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะสั่ง run ที่หน้าตู้นะครับ ครับ อันนี้ผมปล่อยร่วมกันเลยนะครับ มอเตอร์ทำงานแล้วครับ มอเตอร์ทำงานแล้วอันนี้เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับเอาไว้ทดลองนะครับเป็นมอเตอร์ single phase ธรรมดาแต่แปลงเอา capa ออกนะครับ ในส่วนของปั๊มน้ำก็ถอด capa ออกเลยนะครับถอดกล่อง capa ออกแล้วเอา AC มาป้อนได้เลยนะครับก็ทำงานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอ้นี่ ครับ ลองให้ดูสามารถต่อลูกลอยได้เลยนะครับในส่วนของ FWD กับ Common เนี่ยต่อลูกลอยได้เลยนะครับต่อลูกลอยที่ปั๊มน้ำแทงน้ำได้เลยเวลาเต็มก็ตัดนะครับจะสั่งให้อินเวอร์เตอร์หยุดนะครับหยุดการจ่ายไฟไปที่มอเตอร์นะครับในส่วนของโครงการประปาหมู่บ้านหรือท่านที่ต้องการจะสูบใส่แทงน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ต่อได้เลยนะครับท่านสามารถเอาไปติดตั้งเองได้เลยนะครับยินดีบริการครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ 081-680-6051 ครับ 081-680-6051 ครับมีราคาพิเศษนะครับสำหรับช่างและตัวแทนจำหน่ายนะครับท่านใดที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเป็นช่างนะครับยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับยินดีทำธุรกิจร่วมกันนะครับท่าน รองรับ support ท่านนะครับไม่ว่าข้อมูลด้านเทคนิคต่างๆนะครับยินดีบริการครับสวัสดีครับ